จะทำอะไรมีแต่ความลังเลและสงสัยนะครับ <coughs> ดีไหมนอจะประสบความสำเร็จไหมนอนะครับ ค่ะมีแต่ลังเลและสงสัย อะไรที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่ลังเลไม่สงสัยเราก็ประสบความสำเร็จ นะครับในยุคนี้ในทุกโซเชียลมีเดียนะครับเราเอาเครื่องทุ่นแรงที่เขาทำนะครับออกมาไลฟ์ออกมาแบ่งปันออกมาสร้างตัวตนในบนโลกออนไลน์ แล้วที่กราบว่าเขาว่าเห็นว่าเขาได้กันทุกเขาคนที่ออกมาทำมาก็ได้แต่ตัวที่คนที่มีแต่ความกังวล ลังเล สงสัยเป็นไปได้หรือ คนอย่างเราจะเก่งหรือคนอย่างเราจะทำได้หรือ นะเป็นแบบนี้ มันมีแต่เรื่องลังเลและกังวลทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้ถ้า หรือว่าคนยังไม่มีใครทำ และออกเรามาทำเราก็ทำได้ คุณไม่มีความเชื่อ เชื่อเดะ เชื่อเดะผิดผิดนะครับไม่ได้กังวลนะครับเราต้องอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกพวกนี้ถ้าเราจะทำอะไร ทำไปก่อนก่อนทำลงไปก่อนครับโอกาสคว้าไปก่อน นะครับ แล้วก็ เทคแนวคิดพฤติการแล้วมันจะตามมาทีหลังเราต้องพยายาม เอาทักษะเอาความรู้ศึกษาเรียนรู้และไอ้พิธีการและจะตามมาทีหลังนะครับพี่น้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องลังเลสงสัยว่าจะได้จะดีจริงเหรือจะได้จริงเหรือ จะมีจริงเหรือจะสำเร็จจริงไหมทุกคนเขาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็ต้องมีคนที่หนึ่งที่สองที่สามใช่ไหมครับ ไม่ต้องให้ perfect ไม่ต้องให้พร้อมนะครับ ทำทางทางทางที่ยังไม่พร้อมนี่แหละโอกาสก็เหมือนไอติมไม่กินมันก็ละลายนะครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรตัดสินใจว่าโอเคออก เขาบอกว่าออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในยุคนี้ เฮ้ยเราทำเราเห็นเขาทำกันตั้งเยอะยังแย่แล้วเขายัง อ่าเราคงช้าไปมั่งสายไปมั่งไม่มีนะครับ ไม่มีอ่าอย่าดิก็ไม่มีเช้าหรือสายคิดดีทำดีพูดดีแบ่งปันสิ่งดีเวลาไหนเลือกงามยามดีทุกทุกทุกครั้งเมื่อคุณคิดดีทำดีพูดดีและแบ่งปันสิ่งดีๆดีแน่นอนครับ เออนั่นแหละคุณก็ทำลงไปเลยครับ ทำทำที่ยังไม่เก่ง เรียนพร่อม ออกมาแบ่งปันด้วยนะครับฝึกตนเองได้ทักษะเอาความรู้นะครับฝึกฝนตนเองเดี๋ยวนี้มันง่ายนะครับไปเรียนแบบเขาก็ได้ก๊อปปี้เขาก็ได้มันง่ายนะครับเพราะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกของที่ว่ามันเป็นไปได้หรือจะดีจริงเหรอดีครับเป็นไปได้ครับทำได้ครับไอ้พูดแต่แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อได้จะเอาคอนเทนต์ความดีๆมาแบ่งปันให้ทุกพี่น้องชาว Facebook TikTok YouTube นะครับวันนี้